สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมสวนของเราค่ะ วันนี้พี่หลีเขาตากหญ้านะคะ ก็เลย ได้ปลูกเมลอนด้วยอันนี้คือต้นเมลอนนะคะ เรากำลังปลูกเมลอนกันทุกคน นี่ค่ะ นี่คือต้นเมลอนของเราค่ะ นี่เมลอนเมลอนเมลอนไงอะเมลอนเมลอน <laughs> เพลงอะไรละเมลอนเมลอน นี่ค่ะความสุขเล็ก ๆ น้อยๆของเรา เมลอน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 นี่ค่ะ กำลังปลูกเมลอนนะคะ2 4 6 8 9ต้น ซื้อมา10ต้นติด9ต้นทุกคน แล้วก็นี่แปลงผักชีของดิฉันค่ะ ผักชีไม่สวยเลยทุกคน ผักชี อันนี้ผักชี ผักชี ผักชีจีนใช่ไหม อันนี้ผักชีลาว นี่ผักชีลาวหญ้าขึ้นเยอะมากค่ะทุกคน ไม่สวยเลยผักดิฉัน แล้วก็วันนี้ก็ได้มา นี่มะเขือเทศ น้องทองมาลูกค่ะ น้องทองสวัสดีค่ะก่อน อย่าไปเหยียบแปลงผักแม่ อันนี้เป็นมะเขือเทศนะคะ โอ้ยเหยียบหมดแล้วดูทองทอง โอ้โห และอันนี้มะละกอค่ะทุกคน มะละกอของเราค่ะกำลังงามเลย ก็มาแต่ง ถากโคน พรวนดิน ใส่ปุ๋ยให้ค่ะ นี่ค่ะ ต้นเล็กๆก็ออกดอกแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่น้องทอง แม่ไม่ถ่ายน้องไง แม่ไม่ถ่ายน้อง เขาอยากให้ถ่ายเขาค่ะ นี่แมวที่เราเลี้ยงนะคะ เขาอยากให้เราถ่ายเขาค่ะ อุ้ยลูกสาว แก่แล้วนะคะเนี่ย นี่ค่ะมะละกอออกดอกแล้ว มะเขือยาวค่ะมะเขือยาวได้กินเยอะแล้วค่ะ กำลังออกดอกเลยมะเขือของเรา และอันนี้ก็เป็นพริกค่ะ พริก พาชมสวนค่ะวันนี้ อันนี้ตะไคร้ตะไคร้เยอะค่ะ อันนี้ฝรั่งค่ะฝรั่งกิมจูกำลังออกลูกเดี๋ยวจะห่อ ฝรั่งกิมจูนะคะกำลังออกลูกดกมากค่ะ ดกมากต้นนี้ก็ นี่ ดกมากค่ะฝรั่งกิมจู มะละกอปลูกไว้เยอะค่ะเพราะว่า ดีค่ะ ทำให้ถ่ายสะดวกมะละกอ อันนี้ฝรั่งค่ะฝรั่งกิมจู นี่ก็เป็นสวนบอลของเรา <laughs> รกมากค่ะสวนบอลไม่ได้ถอนหญ้าเลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวค่ะหญ้าเอาไม่ทันเลยพี่ลีบอก นี่เป็นถั่วฝักยาวค่ะ ถั่วฝักยาวแล้วก็มะระขี้นกค่ะ มะระขี้นก ถั่วฝักยาวค่ะวันนี้พาชมสวนถั่วฝักยาวของเราก็ปลูกไว้ 4-5 หลุมค่ะพี่แตงกวากำลังออกดอกนี่พี่ ทำไมมันไม่ขึ้นน่ะ แตงกวากำลังออกดอกทำไมมันไม่ขึ้นไม้เนี่ย มันไม่เลื้อยขึ้นไม้อะ นี่ค่ะแตงกวาพามาชมสวนค่ะวันนี้เป็น แมวก็กวนค่ะ ฝนก็ไม่ตกแล้งก็แล้งค่ะ นี่ค่ะ แตงกวาของเรา อันนู้นก็เป็นถั่วฝักยาวนะคะทุกคนแต่ว่า หญ้ามันรกมากค่ะไม่ได้แต่งเลย
อ๋อกี่ลูกมาทุกคนนึง
อันนี้ปลูกข้าวโพดข้าวเหนียวไว้ค่ะทุกคน ปลูกข้าวโพดข้าวเหนียวไว้นิดนึง อันนี้ถั่วแฮค่ะทุกคน รู้จักถั่วแฮไหมคะ ถั่วแฮดิฉันซื้อมาจากภาคเหนือนะคะ ถั่วแฮนี่ตอนเด็กๆดิฉันเคยกินเนาะคิดถึงตอนเด็กก็เลยซื้อมา แล้วก็อันนี้เป็นมันญี่ปุ่นนะคะมันญี่ปุ่นนี่มันญี่ปุ่น แต่ว่าหญ้ารกมากเลยค่ะมันญี่ปุ่นเดี๋ยวพี่ลีจะแต่งนะคะทุกคน นี่อะหลุมนึง อันนี้เป็นฟักทองนะคะทุกคน ฟักทองก็หญ้ารกมากไม่รู้จะได้กินหรือเปล่าทุกคน เอาไม่ทันเลยอะ
ไม่อยู่หรอกวันนั้นไม่คือก็
พี่ลีบอกรกก็ไม่เป็นไรนะคะฟักทอง
นี่เหยียบกระโปรงลง
ฟักทอง ฟักทองก็กำลังออกดอกนะคะทุกคน
ไม่ลองเหยียบนะ
ฟักทองออกดอกแล้วนะแต่ไม่ยอมติดลูก
เนี่ยติดลงมาตอนนู้นในเรา ไปเลยตอนนู้น พยายามตายนะ ติด
ฟักทอง ฟักทองไม่รู้ติดไหม
นี่เราไม่เห็นหรอก ติดไปแล้วนู้นไปแล้ว
ฟักทองค่ะทุกคนน่าจะติดบ้างอะเนาะ
ติดมั้ย
น่าจะได้กินลูกบ้างอะมันรกจังวะ อันนี้เป็นฝรั่งลูกสีแดงนะคะ สีแดงทั้งลูกเลย อันนี้ลูกสีแดง ส่วนอันนี้เป็นฝรั่งไส้แดงค่ะ ฝรั่งไส้แดงลูกสีขาวแต่ ลูกสีเขียวแต่ไส้สีแดง อันนี้เป็นแมงลักของดิฉันปลูกไว้ค่ะ แมงลักกะเพราแดง โหระพาค่ะ กำลังขึ้นเลยค่ะโหระพา กะเพราแดง แมงลัก <laughs> หวานทิ้งๆไว้ค่ะไม่ค่อยได้ดูแลทุกคนเอ้ยปลูกไปตามสภาพ ไม่ได้มีเวลามากมายนะคะ พี่หลีเอามะเขือเทศที่ดิฉันเพาะไว้นะคะ มันเป็นกระจุกเดียวพี่หลีก็ขุดเอามาแซมที่ วางต้นเลมอนนะคะกว่าต้นเลมอนจะใหญ่ได้กินมะเขือเทศก่อน นี่ค่ะทุกคนพื้นที่จำกัดค่ะ พอไม่ทำคลิปน้องก็จะออกมา ค่ะ นี่ค่ะ
แรมมันเนี่ยว่าโมนีขึ้น
อันนี้เป็นมะเขือเทศ เอาไว้ตำส้มตำค่ะไม่รู้พันธุ์อะไรแล้วลืม อุ้ยนี่ไงฟักทองกำลังออกลูก
ไม่ติดไม่ติด
นี่ไงฟักทองกำลังออกลูกค่ะไม่รู้ติดไหม ไม่รู้ติดลูกไหมเห็นออกมาแล้วก็หล่นออกมาแล้วก็หล่น มะเขือเทศสวยค่ะ ฝรั่งพี่ลีก็ห่อแล้วนะคะทุกคน ห่อฝรั่งไว้แล้วนะ นี่ ห่อฝรั่งไว้แล้วค่ะ น้องทองเดินตามแม่ตลอดเลย
เดี๋ยวเราหนาอยู่ก็เจ็บ
ห่อไว้แล้วค่ะฝรั่งกิมจู นี่ออกลูกเยอะอยู่นะคะทุกคน นี่บางลูกก็ไม่ได้ห่อ
รถน้ำมันก็เจ็บ
มันยังเล็กอยู่ อันนี้ก็จะเป็นดอก กล้วยไม้ดินนะคะ ดอกกล้วยไม้ดินกำลังสวยเลยค่ะ วันนี้พาชมสวนนะคะทุกคน อันนี้ต้นใบยี่หร่าค่ะทุกคนใบยี่หร่า เดี๋ยวพาไปดู น้อยหน่าค่ะ น้อยหน่าปักช่อง นี่มะละกอกำลังออกดอกค่ะ มะละกอกำลังออกดอกเลยเดี๋ยวก็ได้กินแล้วตอนนี้ นี่ไม่ได้ว่านะทองทองมันเดินตามตลอดเลย ห่วงน้อง ค่ะค่ะค่ะไม่เดินเข้าป่าหรอก เดี๋ยว พามาดูต้นน้อยหนาค่ะ น้อยหนากำลังออกลูกค่ะ
เอาบนนี้กันนี่บ่
นี่ลูกใหญ่แล้วค่ะทุกคนน้อยหนาของดิฉัน
พอก่อนนะ
เห็นไหมคะเนี่ย
เว้นจีหน่อยนี่ เดินน้ำไปน้องนี่ลูกกันยันวันนี้ลูกนี่ออกเลยนี่บ่ พี่กุ้งไม่ด้วยนี่ นี่ดิ
มะนาวก็ดกนะคะมะนาวสวนเรา
อ๋อนี่ลูกนาวเหรอบ่
มะนาวเรา
นาวอยู่ในถุงเพ่
มะนาวไม่ได้ปลูกลงดินนะคะทุกคนไว้ในกระถางไว้ในดินเนี่ย
ว่า ไม้ปอไว้เอาไปขายตอนแรกงไม่ได้ไง เลยตั้งไงออกลูกเต็มเม็ด
มะนาวดกมากค่ะ นี่
มันไป
นู้ดกมากเลยนะคะมะนาว
นู่นไปตั้งนู้นเนาะ
นี่มะนาวดูค่ะทุกคน นี่ มะนาวดกจริงๆค่ะ ไม่อดนะคะมะนาวไม่อดนะคะ
ไม่ได้ปุ๋ยมันเดีย ไอ้ นั่นน่ะ
มะนาวต้นนี้ปลูกใส่กระถางแล้วมันล้มนะคะมันล้มเนี่ยก็ยัง ได้กินลูกอะทุกคนดูดิ ดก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 
อันนี้หนาวเป็นเนื้อนู่นหนาวก้าว
โอ้อนุพวงใหญ่เลยนู่นดกมาก
นั่นหนาวเป็น
แล้วก็นี่ค่ะ จะพามาห่อ น้อยหนาค่ะทุกคนน้อยหนา
โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยแล้วนี่จับตรงนี้ดิก็จะจับไป เดี๋ยว
นี่จะห่อน้อยนาค่ะ
นี่เลย ไม่ได้ปืนใช้มันมั่งเลยอ่อนเส้นนำมักว่า
วันนี้ก็มาชมสวนกันแค่นี้นะคะทุกคน เป็นคลิปสั้นๆพามาชมสวนนะคะเรากำลังห่อน้อยนาค่ะ
เอาได้อ่ะ เปล่าดัง
น้อยนาก็ออกประมาณ 3-4 ลูกได้
นี่เรื่องของเรา นี่
มะนาวต้นนี้ก็ปลูกใส่ถุงไว้นะคะ
หน่าเป็นนะตอนมาจากตอนไหน
มะนาว
ตอนมาจากตอนโน้
ค่ะ อันนี้มะกรูดค่ะไม่ได้อดนะคะน้องทอง
เดินมาตั้งเดินมาตั้ง
น้องทองดูค่ะทุกคนน้องทองมันตามตลอดเลยค่ะน้องแมวสวนรกนะคะทุกคนแต่ว่า
นู่นไปตั้งนู้น
มาห่อน้อยนากันค่ะน้อยนาเป็นหลายลูกเลยอันนี้น้อยนา ปากช่องนะคะน้อยนาพันลูกใหญ่ปากช่อง นี่ออกลูกดกมากเลย
แบบพักสองมา
เพชรปากช่อง น้อยหน่าออกลูกดกมากค่ะ เดี๋ยววันไหนได้กินลูกจะถ่ายให้ดูอีกทีค่ะ
มีต้องน้อย
มะนาว
ที่ผมในตั้งเลยมันเป็นหน้าแล้วบอลมดิน
โอ้ย ดูมะนาวลูกนู้นใหญ่มากเลยพี่ ดูมะนาวค่ะทุกคน
ไม่แต่ว่า
ต้นมันล้มอ่ะ โอ้ฉันสะอ่อนมะนาวดกมาก นี่ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนชมสวนของเรา ก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะไม่ต้องกดแชร์ก็ได้ค่ะพาชมสวนเป็นคลิป หาคลิปลงไปค่ะ
นี่ลูกนาเวนี่น้องเลย นี่ นี่แดง อ่ะ
มันดกมากเลยมะนาว
นี่ลูกนาเว
โอ้ย มะนาวถึงดินเลยทุกคนต้นมันล้มไม่รู้จะเอาขึ้นยังไงพี่หลีไม่เอาขึ้นเลย
มันอยู่ในตังอะไรตรงนู้น
มันอยู่ในถางแล้วถางมันล้มอ่ะ ดูดิติดกับพื้นเลย
ต้นกิ่งไว้เอากิ่งไปขายกันตรงนั้นแหละมันมาเต็มเลย
ดกมากค่ะ
นู้นมันเต็ม
นี่ค่ะวันนี้ก็พามาชมแค่นี้นะคะทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ ลาไปก่อนค่ะวันไหน ได้ กินน้อยหนาลูกใหญ่ๆจะถ่ายให้ดูอีกทีค่ะ ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย